กราบสวัสดีทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับประเด็นนะครับที่เมื่อคืนนี้นะครับตอนตี 2นะครับผมทางตัวเกม FIFA Mobile นะครับผมเขาได้ทำ rate มาผิดนั่นเองนะครับผมเนาะตอนที่เปิดการ์ดนักเตะนะครับผมจากภารกิจนะครับ UTS นะครับผมแล้วก็เปิดมาแล้วได้ rate ที่ดีที่สุดนั่นก็คือได้นักเตะด้วยนะครับแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับผมเนาะซึ่งก็นี่เลยครับผมก็เป็นอีกคนนึงนะครับผมที่ อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มันเป็นตอนที่แบบว่าช่วงชุลมุนมากนะครับก็ในระหว่าง stream นะครับผมก็มีคนมาบอกนะครับว่าเปิดแล้วมันได้จริงๆนะครับผมเนาะไอผมก็ลองดูไปครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันก็ได้จริงๆไอที่กดใส่ไปเนี่ยอันนี้ก็แบบทำเอาคอนเทนต์นะครับผมกะว่ามันได้มาแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะอัปเดตหรือว่ามันจะปรับยังไงเนี่ยอันนี้ก็เตรียมตัวรอรับผลเอาไว้อยู่แล้วล่ะนะครับผมเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับ ซึ่งผมก็ได้ติดตามมาตลอดเลยนะครับทั้งคืนตั้งแต่ตอนหลังจากตี 2มานะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำมันได้เปิดการ์ดนั้นลงไปนะครับผมก็ติดตามมาตลอดเลยนะครับผมซึ่งก็จะมีการปิดตลาดนะครับในช่วงประมาณตี 5เนาะประมาณนั้นนะครับก็มีการปิดตลาดครับผมนี่ก็คือเข้าตลาดไม่ได้นะซึ่งก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้ากันไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีตรงนี้ครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอัพไปตอนไหนนะครับผมที่นักเตะไม่มีมูลค่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยช่วงตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตอนที่ผมอาจจะหลับอยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงนะครับทีมนะครับผมก็นักเตะก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับลองใช้กับโหมด Manager มาแล้วนะครับซึ่งก็คิดว่าในโหมดอื่นๆก็น่าจะใช้ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ในส่วนของทางตัวเกม FIFA นะครับเขาก็ได้โพสต์แล้วนะครับว่ากำลังจะตรวจสอบนะครับผมในภารกิจ UCL รอบนี้นะครับผมเนาะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการแก้ไขอะไรบ้างนะครับซึ่งนะครับผมก็ทางตัวเกมเนี่ยเขาก็ได้นะครับออกมาโพสต์แล้วนะครับว่าจะกำลังนะครับผมปิดตลาดนะครับผมกำลังจะตรวจสอบอยู่นะครับว่าจะอะไรยังไงนะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับทางตัวเกมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็กำลังที่จะปรับปรุงและแก้ไขอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้นะครับผมในส่วนของตลาดนะครับก็ปิดไปแล้วนะครับผมซึ่งก็คงต้องรอเวลาเปิดกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของมูลค่าทีมนะครับผมก็โดนปรับด้วยนะครับแล้วก็เงินยังรอดูอยู่นะครับว่าจะยังไงต่อไปนะครับว่าจะโดนดึงคืนไหมหรือว่าจะโดนรีกลับมาเป็นเท่าเดิมไหมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูการแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งก็อัปเดตกันเอาไว้ประมาณนี้นะครับต้องบอกอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับว่า ในคลิปที่ลงไปครั้งที่แล้วในคลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับที่ผมเปิดแพ็คนั้นนะครับผมจนได้นักเตะจนได้เงินมาเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าใจหนึ่งเนี่ยก็คิดเอาไว้แล้วล่ะนะครับผมว่ามันต้องเป็นความผิดพลาดของทาง ตัวเกมอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมแต่ว่าพอดีบังเอิญนะครับผมในความที่เราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมก็แน่นอนนะครับก็คงจะต้องหวังเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับผมเนาะแต่ว่าก็ได้คิดเอาไว้แล้วล่ะนะครับว่าต้องมีผลกระทบตามมาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับได้อยู่นะครับโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าจะมีอะไรอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นใน stream เนาะตอนช่วงเย็นๆนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 25% ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แถมที่ร้านยังมีการอัปเดตราคา แพ็คเสริมแพ็คใหม่ แพ็คใหญ่ ๆ อยู่ตลอดเวลา ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่อง thawewot Channel ด้วยก็แล้วกันนะครับ